ขอให้โชคดีอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยไปทันแล้วไปแล้ว ตึม ลังเลหรือเปล่าจานสุดแรงหน่อยดูแสงให้ดีซูมไปที่แขนซ้ายจ้องมาที่หน้าผมซูมไปที่แขนซ้ายจ้องมาที่หน้าผมมาแล้วมาแล้วไป เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K พัดหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไรและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับผม วันนี้นะครับผมหอกงูเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยดู นี่หนึ่งในผู้ทำพิธี
あーやこれ好き。
หอกงูแต่ถ้านี่หัวงูแต่ถ้านี่ฟาวคอนครับผมนี่ ของเดิมออฟตัสซีโร่แต่ตอนนี้สังเกตเห็นอะไรไหม ออฟตัสฟอลคอนมาแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยดีกว่ามาแล้วนะครับผมหนึ่งในผู้ทำวิธีจากสำนักวิญญาณยุทธนะครับต้องบอกเลยว่าคือฮากันจังเลยสำหรับตัวนี้นะครับผมความสามารถของเขามาดู concept หลักๆของตัวละครก่อนเลยมี skill 4นะครับเป็น skill สั่งใช้เกาะเกตพิทักษ์นี่ทำให้ตัวเองเนี่ยโดน damage เบาลง 50% และนับหน้าฝั่งตรงข้ามเลยพอใช้ปั๊บกู buff เปี้ยงโดน damage เบาไม่ติด debuff 1 turn แล้วใน turn นั้นถ้าศัตรูเล่น จำได้เบอร์1ถึงเบอร์6เบอร์1เล่น1ครั้งจ้องไว้เบอร์2เล่นกูจ้องไว้เบอร์3จ้องไว้ วนกลับมาเบอร์1กูจ้องไว้ นับจำนวนที่คู่ต่อสู้เล่น สูงสุด 9 ครั้ง พอมาถึง turn เราปาหอกเลยแบบสุ่ม 9 ครั้ง นี่ concept คือประมาณนี้ cooldown 4 turn ครับผม แต่นั่นแหละเมื่อคุณใส่วงแหวน 10,000 ปี เริ่มมาใช้ buff เองก่อน 1 ครั้งจ้องเลยมาถึงกอดอกจ้องก่อน 1 ที แล้วปาเสร็จปั๊บเรามาถึง turn เราแล้วกอดอกจ้องได้อีก 1 ครั้งประมาณนี้ concept ของตัวละครก็จะประมาณนี้ แล้วก็เสริม damage มาด้วยนะครับผม skill จ้องมองเป้าหมาย เมื่อหอกงูเนี่ยโจมตีนะครับผมเป้าหมายจะติดจ้องมอง ได้รับ damage จากเราแรงขึ้นเรานะจากเราคนเดียวแรงขึ้น 70% นะครับผม แล้วเมื่อเราตีเป้าหมายนั้นซ้ำก็จะยืดระยะเวลาไปเรื่อยๆ แต่อีก skill หนึ่งเพื่อนจะตีแรงด้วย แล้วก็จะติดแบบเป็นดวงตาแต่เป็นแบบ infinity นี่ก็แล้วแต่กันไปเดี๋ยวก็ดูที่บิวกันเองแล้วกันอ่ะต่อมา100 ปีหอกพิษไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับโจมตีติดพิษแล้วก็สามารถติดพิษซ่อนเร้นได้ด้วย ก็คือซ้อนทับกัน 5 ชั้น แล้ว damage ที่ทำได้ก็ขึ้นอยู่กับพลัง attack เราก็คือติดพิษนั่นแหละและ skill หอกที่เขาจะใช้นะครับก็คือหอกตาบาปนี่ถ้าของผมนี่ปาแรงนะหอกตาบาปเนี่ยมาทำ damage 590%ดูเปอร์เซ็นต์มันเยอะเนาะตอนโยนจริงผมไปดูเขาเล่นกันอะนะไม่ก็เห็นจะแรงอะตัวสว่างโทษทียังไม่ได้ของพลังโจมตีศัตรู1ตัวเมื่อ HP ของหอกงูต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกเขาจะใช้ skill นี้กับศัตรูที่ HP ต่ำที่สุดฟรีซึ่งในขณะที่ damage สุดท้ายของ skill จะสูงขึ้นอีก 50% พูดง่ายๆว่าเมื่อเราเจ็บ บาดเจ็บแล้วเฮ้ยมึงเจ็บเหมือนกันเหรอปาไปหนึ่งทีก่อน เพิ่มความแรงปาง้างสุดมือประมาณนี้นะครับ concept ตัวละครของเขาก็อยู่ที่ประมาณนี้มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเจ้าหอกงูกันนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เตรียมกาชามาทั้งหมด170ใบและถ้าคิดจะเติมคิดจะซื้อกาชาเติมเกมมือถือให้นึกถึง CGC Thailand ครับไปดูวิธีการเติมเงินผ่านทาง CGC Thailand แบบ30วินาทีไปอ่ะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเติมเงินนะครับอย่าลืม CGC Thailand นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเติมแพ็ค 3,700 นะครับประหยัดไปฟรีๆ 500-600 บาทแล้วเอา 500-600 บาทนั้นไปเติมแพ็คลองได้อีกคือจ่าย 3,700 เท่ากันนะครับผมแต่ได้เพชรเยอะกว่ากันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยและวิธีการเติมเงินง่ายๆอยากรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันไปแล้วเวลาเราเติมเงินนะครับกดที่ว่าเติมเกมออนไลน์นะครับผมมาเลือกนี่เลยมาแล้วนะสัประยุทธ์วิญญาจารย์แล้วเมื่อเราไปเติมที่ร้านนะครับจะสังเกตได้ว่าเราเติม 3,700 ใช่ไหมมันจะลดเหลือ 3,250 อันที่2เติม 1,800 จะลดเหลือ 1,590 3,700 เราเติมในราคาแค่ 3,250 นะครับส่วนต่าง 500 นี้ไปเติมแพ็คอื่นดีกว่าคือถ้าเติมในเกมอะเติม 3,700 ใช่ไหมคุณจ่าย 3,700 แต่ถ้าเราเติม CGC คุณเติมแค่ 3,200 แล้วก็ไอ้500 ที่ได้ส่วนต่างมาเติมอีก510คุ้มกว่าการเห็นเหมือนได้เติมประมาณ 4,300 แต่จ่ายเท่าเดิม มานะครับผมมาหากันเลย170 ใบนะครับกิจกรรมมีอยู่ว่าเปิด 20 ครั้งวงแหวน 50,000 ปีเปิด 50 ครั้งนะครับผมได้เกราะตัวนะครับกระดูกลำตัวนะครับ90 ครั้งการันตี SSR 1 ตัวแบบซุ่มและ 130 ครั้งอันนี้เราจะสามารถเลือกได้แต่ไม่ใช่เลือกตัวละครเลือกสายไม่ว่าจะเป็นคอนว่องไวควบคุมแท้ง support ประมาณนี้นะครับมาถ้าพร้อมแล้วก็ let's go โลแรก ให้มันรู้ถ้ามีภาพหน้าตู้ก็ราชาตู้เลดมาเสมอ นะครับแผนไว้ที่130 ครั้งแต่ถ้าการันตีตัวนี้มันจะอยู่ที่ตึ้ม แปลกๆรอบที่แล้วแม่งก็ปรับเลทไปทีนึงนะโอ้โหสองตัวเหมือนกันเลยอาจารย์เจ้า สองตัวละครสำหรับอาจารย์เจ้ามาเนี่ยครับหวังว่าคราวนี้เราจะไม่ต้องล้างตู้กันนะครับผมอ่ะต่อกันไปเลย สำหรับหอกงูกด มาแล้วผมว่าอันนี้มาได้กิน เป้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ กอริลล่า ใช้เยอะอยู่ใน PVP ตอนนี้นะครับผมสายถึกสายยั่วยุนะคุ้มครองเพื่อนได้1ตัวแล้วก็ทำให้ศัตรูถึกแต่เราไม่ได้มารีวิวตัวนี้เปิดต่อเลยโลที่3 let's go my friend ของกู เฮ้ย1ทอง และ ออสการ์หรือเปล่าวะไม่รู้หอกงูหรือออสการ์แต่ตัวนี้ผมไม่เคยได้ เตรียมตัวครับผมไป ออสการ์ว่าแล้ว ไส้กรอกบินมันต้องไว้หนวดจิ๋มหน่อยเดี๋ยวนะมันจะได้ดูเข้มๆแบบในการ์ตูนโอเคเรียบร้อยนะครับผม SSR 1ทองตัวแรกของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือออสการ์นั่นเองนะครับผมว่าการกดเบิ้ลแบบนี้แม่งดีกว่าไปกดทีละครั้งไปต่อ Let's go จานหลงเอาหน่อยเป็นพลังสองทอง หกกายแท้และเหมือนเดิมกอริลล่าคลั่งออกบ้างดีกว่า การันตีอยู่ที่ ตอนนี้ 40/300 แต่อย่าให้มันไปถึงขั้นนั้นเลยถ้าพร้อมแล้วเห็นตรงนี้ไหมครับมันจะมีดวงแสงซูมเข้าไปดวงแสงไหลลงมา ไม่มีใครรู้ว่าที่แขนซ้ายแขนซ้ายมันนี่แหละจะมีลงมาด้วยคนรู้น้อยนะมาแล้วมาแล้วปึ๊บไป คนรู้น้อยดูแล้วจำนำไปใช้ สองทอง ปั๊ม ปูพิษ ปะปูพิษนั่นเอง ทาราสองคู่ข้ามอบให้กับเจ้า เอา ลองทดสอบทฤษฎีเมื่อกี้ใหม่อีกหนึ่งครั้งครับดูแสงให้ดีซูมไปที่แขนซ้ายจ้องมาที่หน้าผมซูมไปที่แขนซ้ายจ้องมาที่หน้าผมมาแล้วมาแล้วไป มาชัดเลยสองทอง ดูยังไงก็รู้ ครับ ตึ้ม ไม่นะบอกเลยว่าไม่กักนะครับใครจะเอาไปใช้ใช้ได้เลยนะครับผม แมมมอสไอ้นี่มันตัวไหนวะคอมเมนต์มันตัวไหนวะเนี่ย ไม่เคยเห็นในการ์ตูนต่อไป
一花
ใบบัว เปิดซ้ำเลยมันคิดว่าผมจะออกไปทำสูตรเดิมสูตรแขนซ้ายแต่ผมเปิดซ้ำเลยอาจารย์ไม่ตั้งตัวก็เลยส่งม่วงมาให้หนึ่งที ไม่เตรียมกูก่อนหมาไฟไป ไม่เตรียมกูก่อนนี่ไงล่ะ50 60โอเคเรายังพอมีอยู่ไปครับโลต่อไปบอกเลยว่ากดครั้งละ700-800เนี่ยอันนี้จะเติมไหมเติม CGC ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า โอ้โห มาคู่เดิมเลยดอกบัวกับแมมมอส ร้อนละซ้ำอีกหนึ่งที เริ่มร้อนเริ่มเดือด ไม่ต้องพูดเยอะกดรัวๆไปตึ้ม หนึ่งทองสามม่วงอุ้ยใช่ตัวนี้ใช่ เย้ ไหนๆเราก็มี skin ถังห้าวแล้วก็ขาดเมียมันก็เลยเอาเมียมาให้เลย เอ้าอันนี้ใช่เมียไหมเนี่ย งงแล้วเนี่ย ไอ้นี่ใครเนี่ย ถังโยหัวยมหัวมึงไงดิโอ้ จบละกอริล่าอาจารย์ใหญ่ และ
冰雪飘。
ลูกน้ำแข็งปะซ้ำอีกหนึ่งทีมันไม่คิดว่าผมจะกดซ้ำเพราะว่าเวลาผมได้ทองผมไม่กดเน็ก บอกเลยว่าหลอกในหลอก หอกงู โอ้ยไปเลยก็เบเบรังโดนฟ้าเพียวสายไม่ได้ก็เบเบรังหงแดงโอ้โห อีกเขาบอกว่ามังกรฟ้าตัวนี้กำลังเมตากำลังฮิต ก็เลยมาซะ แปลกๆละ เหลือแค่3โลเท่านั้นเหลือแค่3โลเท่านั้นคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับช่วงนี้ถังซานค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่เล่นแหละแต่ว่าไม่ได้แบบบ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับตอนนี้ไปติด Escape from the Cove นะครับใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมอะไรหรือเกมนี้ให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอทีเถอะนะครับผมอ่านตลอดผมจะได้มาตามใจทุกคน ไปครับโลที่11 Let's go boy และนั่นก็คือ แม่งเหลือแค่3ครั้งใจไม่ค่อยดีเหมือนกันแล้วเนี่ย ตึม มารัวๆข้ามเลยเสียเวลา มาต่อครับผม let's go ครับ จริงๆอาจารย์เอื้อเหลิงมันจะชอบพูดแบบพูดเย้ายวนเนี่ยขอให้เจ้าโชคดีมันจะพูดแบบเชียร์กวนประสาทตามภาษาแบบเทคจีนแบบโง่ๆเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามันเชียร์เราเมื่อไหร่เดี๋ยวเราลองกดเนี่ยเจ้ากำลังลังเลหรือเดี๋ยวรอบหน้าพอมันพูดนะเรากดเลยผมว่าตอนนั้นนะอาจจะแบบทำให้มันเล้าหรือไป กำลังลังเลหรือลังเลดิกูไม่มั่นใจตัวมึงอะ คือเป็นไง จบแล้วคลิปนี้ กุ้ยเหมยล่าสุดแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกุ้ยเหมย <laughs> ทำอะไร อ่ะมาคลิปนี้แม่งเหมือนไม่ได้อ่านคลิปนานแล้วมันหลุดๆอ่ะมันหลอนๆนะ อ่ะลุยกันต่อครับผมเหลือ50ใบละไป เอ้าลืมเลยจะทำสูตรเมื่อมันพูดแล้วเราจะกด ลืมเลยครับ ครับ เอาหน่อยเพลงกระแสจิต ปั๊ม จบละ นกฮูกโอ้ไม่ใช่อาจารย์เจ้า โอเคจริงๆมันครบแล้วนะแต่ผมขอทำทฤษฎีเมื่อกี้ก่อนพูดปั๊บกดปุ๊บเจ้าสามารถปลุกพลังวิญญาณได้ที่นี่กูรู้แต่เดี๋ยวมึงจะแบบมันจะเชียร์เราอีกหนึ่งทีเจ้ากำลังลังเลหรือปั๊บลังเลไม่ต้องลังเลเลยเสียบพรวดเข้าไปเลย
想探寻他的。
มา ขอให้โชคดีอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยไปทันแล้วไปแล้ว ตึม ลังเลหรือเปล่าจานสุดแรงหน่อย จบสวยว่ะ จบสวยว่ะ
あーにゃ、母いなくて寂しい。
มาเรียบร้อยหอกงู ถือว่าคลิปนี้140ใบถือว่าเจ๋งอยู่โอ้ หุ้ยเปิดตัวเท่ว่ะ เฮ้ย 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 ถือแบบนี้ก็ได้นะถือแบบนี้ก็ได้ถือแบบนี้ก็ได้หอกแต่แม่งแบบพลิกมือถือ เฮ้ยแบบกูชำนาญสุดๆเฮ้ย โอ้ยขอดูอีกที เอาโหดูไม่ได้ละ โอ้ยเปิดตัวแม่งเท่ดีว่ะ ฉากเปิดตัวเท่ดีไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมมีแถมมิอาให้อีก2ตัวรับกระดูกวิญญาณรับสุ่มรับกล่องสุ่ม แถมให้อีก2ตัวจัดให้ครับมามีโอกาสออกหอกงูเหมือนกันไป ฮึบ
需要我的帮助吗？
ออกยากอยู่ตัวนี้ถือว่าแจ่ม สัญญาหนิ่งหลงหลงถือว่าแจ่มอยู่ถือว่าแจ่มอยู่ออกยากอยู่ตัวนี้มีโอกาส drop หอกงูด้วยจ้องมาที่นี่ ใช้สมาธิมาที่ผม เตรียมตัว เตรียมตัว ไปเลยไหมไปเลยไหมดูนิ้ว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 ไป คืออยากดูฉากก็ได้ดูอีกทีอ่ะโคตรเท่ใส่สูตร เผื่อได้อีกสักหนึ่ง มีใครคอมเมนต์ไปบ้างว่ากล่องนั้นแม่งโคตรเกลือเลยว่ะ6 ครั้งไป ไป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  โอ้โหไป หมด8 ครั้งนะกระดูกวิญญาณไปไปไปเอ้ยจะเป็นกูคนเดียวที่ไม่ได้กระดูกวิญญาณเลยเหรอไปไปไป ต้องงั้นสิวะ ไป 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 เฮ้ย บักปะเนี่ย ไป โอเค กระดูกลิงกอลีล่าโว้ ขาจะงอยสมาธิ อ่ะนะครับผมวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วว่าดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับตอนแรกก็แอบหวั่นๆอยู่ว่าจะไม่ออกมานะครับแต่ว่าพอคิดว่าผมเป็นราชาตู้เลดก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ก็ หอกงูจุติก็มารัวๆครับผม ก็ไม่ต้องมาเปิดตู้นี้ละถ้าไม่อยากเอาตานะครับผมตาเทพดาวแล้วก็ถ้าอยากจะอัพจริงๆก็มาซัดตู้นี้ได้แทนปีวีตรงผมก็2ดาวแดงเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันก็คงจะ ชิวๆโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับลากันไปก่อนคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/NAKLASLive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน